ลี่ ผมสัญญานะ เสร็จสิ้นภารกิจครั้งนี้ เราจะแต่งงานกัน
ได้ค่ะ ลี่จะรอนะ
ดูแลตัวเองด้วยนะ ครั้งนี้ผมไปไม่นาน
คุณก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ดูแลตัวเองนะคะ
ผมไปก่อนนะ
จะไว้ใจได้เหรอ พวกตำรวจไกลบ้านฉันเห็นมีแต่เมียน้อยทุกคนน่ะ
แม่ก็รู้จักคิวมาตั้งนานแล้วนี่ ทำไมแม่พูดแบบนี้ล่ะ
โอ้ยก็มันจริงไหมล่ะ อะไรตั้งนานแล้วฉันยังไม่เห็นมันทำอะไรสักทีเลย
แม่ คิวเขาก็มีเหตุผลของเขา
ฉันจะคอยดู ว่ามันจะมาขอแกแต่งงานเมื่อไหร่ แนะนำคนดีๆให้ก็ไม่รู้จักเอา
หนูไม่คุยกับแม่แล้ว แก ฉันไม่ได้ข่าวคิวเลยอ่ะ นี่มันหกเดือนแล้วนะ ฉันเป็นห่วงเขามากเลยอ่ะแก
ลี่ ฉันมีข่าวจะมาบอกแก แต่แกต้องสัญญากับฉันนะ ถ้าแกฟังแล้วอ่ะ แกต้องรับมันให้ได้
แก แก แกได้ข่าวคิวเหรอ
คิวอ่ะ เขาส่งเนี่ย มาให้แก
นี่จะนี่มันอะไรอะ แต่งแต่งงานเหรอคิวคิวจะแต่งงานเหรอ
ตอนฉันเห็นอ่ะ ฉันก็ตกใจเหมือนกัน
ไม่จริงอะ ไม่จริงเขาจะแต่งงานกับฉันนี่ เขาบอกว่าเขาจะแต่งงานกับฉันนี่
แกฉันเข้าใจ มันคือความจริง เป็นไงบ้างแกลี่สบายดีไหม
สบายดีสิคิดถึงแกมากเออแล้วแกล่ะเป็นไงบ้าง
สบายดีฉันน่ะฉันน่ะมีข่าวจะมาบอกแก
ข่าวอะไรเหรอมีอะไรเหรอ
คือฉันน่ะไปเจอไอ้คิวมา ได้ข่าวว่ามันเลิกกับเมียมันแล้วนะ
แล้วยังไงล่ะ
ฉันถามแกจริงๆนะลี่ แกยังคิดถึงเรื่องเก่าๆอยู่บ้างปะวะ
แกเรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วอะฉันเลิกคิดไปตั้งนานแล้วฉันไม่อยากจำเรื่องนี้อะไม่ต้องไปพูดถึงมันหรอก
แต่พรุ่งเนี้ยคิวอ่ะมันจะไปนั่งร้านตรงนี้นะ ถ้าแกสะดวกอ่ะแกไปหามันได้นะ
ไม่ไปอะทำไมฉันต้องไปด้วยล่ะเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วอะฉันไม่อยากจำเรื่องอดีตแย่ๆยังไงตอนนี้ชีวิตฉันก็มีความสุขดีฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ฉันต้องรีบไปทำธุระด่วนนะเพื่อนแล้วเดี๋ยวเรานัดทานข้าวกันใหม่แล้วเจอกันนะ
ลี่เดี๋ยวก่อน
สวัสดีครับ คุณยังสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ
คุณสบายดีเหรอ แล้ว ภรรยาคุณล่ะ
พอดีว่ามีเรื่องไม่เข้าใจกันนิดหน่อย เรื่องของเราสองคน ผมขอโทษนะ ผมผิดเอง
เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้ว คุณอย่าพูดถึงมันอีกเลย
ผมได้ข่าวว่าคุณกำลังจะแต่งงาน ผมยินดีด้วยนะครับ ผมมีเรื่องมากมายอยากเล่าให้คุณฟัง พอรู้ว่าคุณจะแต่งงาน ผมก็อยากเจอคุณสักครั้ง ดอกกุหลาบสีขาวนั้น สวยดีนะครับ ไม่รู้ว่าคุณยังชอบมันอยู่หรือเปล่า เวลาผมมองมันทีไร ผมคิดถึงคุณตลอดเวลาเลย ที่ผมเลือกร้านนี้ เพราะดอกกุหลาบสีขาวที่คุณชอบเลยนะ ผมขอโทษนะ ที่ผมเคยสัญญาไว้กับคุณ ยกโทษให้ผมนะ
ตอนนี้ คุณรู้ไหม ว่าฉันเป็นยังไง
คุณก็ยังสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไง คุณแต่งงานแล้ว ผมขอให้ชีวิตคู่ของคุณ
ตอนนี้ฉัน ร้องไห้อยู่
พอดีว่าผมมีธุระ ผมต้องรีบไป ผมขอตัวก่อนนะ
คิว คิว คิวออกได้แล้ว คิว เป็นเพราะแบบนี้ใช่ไหม คุณ คุณถึงโกหกฉันเรื่องแต่งงานนะ คิว คุณคุณมองไม่เห็นนะ
มันเกือบจะเนียนอยู่แล้วเชียวอ่ะ ผมอุตส่าห์มาร้านนี้ก่อนคุณ แย่จังเลยเนาะ
ทำไมอะ ทำไม ทำไมคุณโกหกฉัน ทำไม ทำไมคุณโกหกฉันเพราะอะไร
ผมอยากให้คุณ เจอคนที่ดีกว่าผม ดีกว่าคนพิการอย่างผม ผมอยากให้คุณเกลียดผม เพราะว่าคุณ จะได้เจอคนที่ดีกว่า
Thật ra anh đâu, đâu có muốn chia tay như vậy. Người yêu em ơi, anh lại nhớ em đang ở đâu. Bàn tay nhỏ bé, khuôn mặt ấy sao lại đổi thay để anh nơi này.
ฉันไม่ เคย
Ngoài trời mưa cứ rơi lặng thầm, chỉ còn riêng anh. Thật sự nhiều khi muốn nhắn tin gửi cho em nhiều, lại sợ người ấy đang hạnh phúc vui bên một ai. Tình Yêu đã chết, hãy ngày xưa mai này chúng ta có duyên gặp lại, thì anh vẫn luôn luôn yêu em như lúc mới yêu.